มาแล้วค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของหมอเก๋นะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องรักษารากฟันไม่เยินเยอะไม่เยินเยอะวันนี้มีภารกิจต้องออกไปข้างนอกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเรามา รีบคุยกันเลย ตอนนี้ 11.10 นะคะหมอเก๋ขอ 11.30 ไม่เกินใครมีคอมเมนต์ใครมีคำถามสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยในช่องทางฟรีๆที่หมอเก๋เปิดให้ consult ในไลฟ์ใน TikTok ในช่วงเช้านะคะในช่วงเช้า มีบอกว่าวันนี้มาสาย ไปนิดหนึ่งปกติจะอยู่ประมาณ9 โมงเช้า เนาะกดติดตามเอาไว้ได้นะคะทั้งยุทธ1ยุทธ2นะคะเพื่อ เวลาค่ะหมอเก๋ไลฟ์ช่วงไหนหรืออาจจะมีไลฟ์รอบพิเศษนะคะก็จะได้มาพบปะเจอกันสำหรับคนที่นะเป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณสำหรับการทักทายเข้ามาแล้วเข้าจอเข้าใจแล้วก็ช่วยกันกดแชร์ออกไปนะ ใครที่กำลังรอฟังในเรื่องของการรักษารากฟันหรือกำลังที่จะต้อง รักษารากฟันนะมารอดูกันเลยว่า ในเรื่องราวของรักษารากฟันเราสามารถทำอะไรยังไงได้บ้าง พร้อมแล้วเข้าสู่รายการกันพร้อมๆกันนะคะทุกคนป่ะ ใครยังไม่รู้จักหมอเก๋ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ในห้องไลฟ์ของหมอเก๋ในวันนี้นะคะยินดีต้อนรับ สู่รายการยิ้มสวยด้วยหมอเก๋โดยทันตแพทย์หญิงจิราวรรณหรือว่าหมอเก๋นั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมเพื่อความงามและรากเทียมจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเปิดคลินิกมาแล้ว4สาขาสาขาสุดท้ายเป็นศูนย์ฝึกอบรมแฟรนไชส์ก็คือที่นี่นั่นเองนะคะ มีทั้งการงานบริการทันตกรรมครบวงจรนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น เฉพาะที่นอกเหนือจากที่หมอเก๋ทำก็อาจจะต้องรอคิวทันตแพทย์เฉพาะทางแต่ละด้านแต่ละด้านนั้นมากหน่อยแต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่หมอเก๋ทำได้เองก็คิวไม่ยาก <laughs> แล้วก็หมอเก๋อยู่ประจำที่นี่นะคะทุกคน อ้าว สำหรับในเรื่องราวของรักษารากฟันหมอเก๋จะแก้ไขตรงนี้สักนิดหนึ่งขออนุญาตแก้ไขตรงนี้อีกนิดนึงนะเดี๋ยวเผื่อใครที่เข้ามาใหม่ช่วงนี้นะมีพี่เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่หลายท่านเลยแบบว่ายังไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นหน้าคุ้นตาไม่คุ้นชื่อดีกว่ายังไม่เห็นหน้าเห็นตายังไม่คุ้นชื่อนะคะก็ถ้ายังไม่รู้จักถ้ารู้จักกันแล้ว ถ้าเป็นเพื่อนใหม่ดีกว่าถ้าเป็นเพื่อนใหม่กดติดตามแล้วก็กดใจส้มๆไว้ได้เลย นะ พอหมอเก๋ขึ้นไลฟ์เราก็จะได้เจอกันอีกอันนี้จะเขียนว่าหมอเก๋ U2 นะ U2 นะจ๊ะ อย่าลืมไปติดตามหมอเก๋ U1 ด้วยเนี่ยเราจะไลฟ์สลับกันทั้ง2 U นะคะทุกคนเห็นไหมช่องนี้เนี่ย traffic ดีกว่าเยอะเลยแป๊บเดียวนะ261 ล้านวิวแล้วนะทุกคน ป่า สำหรับในเรื่องราวของการรักษารากฟันนะคะการดูแลรักษารากฟันเมื่อกี้หมอเก๋บอกว่า ศูนย์ฝึกอบรมแฟรนไม่ใช่ที่เนี่ย เปิดคลินิกหมอเก๋เปิดคลินิกมาแล้ว4สาขาสาขาสุดท้ายเป็นศูนย์ฝึกอบรมแฟรนไชส์ใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะคะก็ สามารถเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทันตแพทย์ก็ติดต่อหมอเก๋ได้เลยค่ะ Our franchise คลินิกทันตกรรม Your Dentist International เนี่ยได้รับใบรับรองมาตรฐานแฟรนไชส์จากกระทรวงพาณิชย์เป็นรายแรกของประเทศไทยเลยนะ มีใบรับรองด้วย เอามาให้ดู ในเลยทุกคนแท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 น ตั้งไว้ตรงนี้แหละ โอเค ทีนี้ คุยในเรื่องของแฟรนไชส์กันนิดนึง คนที่สนใจในเรื่องของเป็นเจ้าของคลินิกนะได้ง่ายๆเนี่ยโอเคจะดูคนที่จะมารับแฟรนไชส์ต่อของเรานะคะเรามีทั้งร้านที่เปิดอยู่แล้วกับร้านที่ จะสามารถจัดตั้งขึ้นใหม่นะคะใครที่มี location ดีๆลองมาดูเราพิจารณา4สาขาสาขาแรกคือในเรื่องของ mindset เพราะว่า medical business จะไม่เหมือนกับ ธุรกิจขายของสินค้าอะไรทั่วๆไปนะซึ่งจริงๆ
Aí sim, hein, garoto. Fodeu tudo, hein? Ei, é o Júnior Santorini, tá ligado, né? Não me preocupo mais com nada, eu deixo tudo se ajeitar. Se o que é bom.
เรื่องของ mindset ซึ่งนะ อันนี้ก็ต้องดูว่าในเรื่องของ งานบริการนะด้วยจิตใจของความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่หมอเก๋ทำ research นะคะตอนที่เรียนปริญญาโท MBA ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยหัวข้อนี้ก็จะต้องเป็นที่ เราจะต้องให้ความสนใจใส่ใจเป็นอย่างแรกนะคะ เพราะว่า medical business นะมันก็จะมีในเรื่องของการบริการในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของ ความเสี่ยงในเรื่องของ สุขภาพนะ ในเรื่องของสุขภาพ ซึ่งมันต้องเป็นอะไรที่ บางครั้งมันอาจจะไม่ถึงกับ precisely set ทีเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็จะดูในเรื่องของ location หากใครที่มี location ดีๆนะเป็นมีสะดวกนะก็สามารถที่จะ พิจารณาที่จะทำแฟรนไชส์คลินิกทันตกรรมได้ง่ายๆนะคะ ก็สามารถทำให้ ถ้าเป็นเจ้าของเองก็ลดต้นทุนไปได้ แล้วก็ทำให้เราเติบโตไปพร้อมๆกันได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยากนะ ข้อที่ 3 ก็คือในเรื่องของบุคลากรหากคุณมีบุคลากรพร้อมอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของ training เราสามารถที่จะ training ให้ได้ เราจะมีคอร์ส training ให้เป็นระยะระยะอยู่แบบฟรีอยู่ในแฟรนไชส์นะคะ ก็คือนะมีการทำสัญญา มีการทำมัดจำเราจะเริ่มต้นที่จะปฏิบัติการแล้วก็วางแผนให้ได้เลย แล้วส่วนที่ 3 นะคะ ก็เรื่องของ การตลาดนะสำหรับคนที่มีฐานแฟนคลับนะสำหรับคนที่มีฐานแฟนคลับ ก็สามารถเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมได้ง่ายๆ เพราะว่าหากมีฐาน มีผู้ติดตามมีเป็น แบบอินฟลูเอนเซอร์เจ้าใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะแบบมันมีฐานพร้อมอยู่แล้วนะ เราก็อาจจะแบบว่าเราสามารถทำได้ในส่วนของการตลาดส่วนกลางให้ แต่ว่าในส่วนของ local เป็นแต่ละสาขาก็ยังต้องมีการทำโปรโมทได้ด้วยตนเองด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะพิจารณาใน4ด้านง่ายๆเลย เอาละค่ะ ต่อไป มาถึงในเรื่องของ
Aí sim, hein, garoto. Fodeu tudo, hein? Ei, é o Júnior Santorini, tá ligado, né? Não me preocupo mais com nada, eu deixo tudo se ajeitar. Se o que é bom.
การรักษารากฟัน จริงๆหัวข้อนี้ก็คือมี คนไข้นะมาถามแต่เช้าเลยว่าจะทำรักษารากฟันนะทำยังไง มาคุยกันเลยดีกว่า ก็เลยเป็นไอเดียหัวข้อว่า เราจะคุยกันในเรื่องนี้กันเลยดีกว่าใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้หมอเก๋พูดคุยในหัวข้อไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ มีใครพิมพ์คอมเมนต์ไม่ได้ไหมคะ หมอเก๋เห็นไม่ค่อยมีคอมเมนต์แต่ว่าวันก่อนพี่ มีใคร ถ้ามีใครพิมพ์คอมเมนต์ไม่ได้นะลองกดติดตามแล้วก็กดใจส้มกันลองดูก่อนหรือว่าส่งเป็นดอกกุหลาบอะไรง่ายๆขึ้นมาสักหนึ่งดวงนะคะมันจะเป็นการช่วยกระตุ้นห้องได้ด้วยนะคะช่วยกระตุ้นการมองเห็นได้ด้วยเนี่ยช่องเนี้ย ดีมากๆเลยตอนนี้396ไปอย่างแบบง่ายดาย396ล้านวิวไปอย่างง่ายดาย มาในเรื่องของการรักษารากฟันนะคะทุกคนไปเลยดีกว่านะ เมื่อเช้าติดปัญหาเล็กๆน้อยๆในเรื่องของ account ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้ ไปแล้วทุกคนเราก็ยังกลับมาใช้กล้องหน้าเหมือนเดิมเพราะไม่งั้นเรา มันจะแบบว่ายังจะคอเมื่อยเลยนะถ้าใช้กล้องหลังนะ ไปในเรื่องของรักษารากฟันค่ะที่หมอเก๋จะมาคุยให้ฟังเรื่องนี้ รักษารากฟันมันคือยังไงเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ มาดู มีคนถามว่า รักษารากฟัน คิดราคาอะไรยังไงเริ่มต้นเท่าไหร่เราก็เลยต้องถามกลับไปว่าการรักษารากฟันเนี่ย เราก็เลยต้องถามกลับไปว่าการรักษารากฟันเนี่ยมัน ฟันซี่ไหนอะคะ ฟันซี่หน้าฟันกรามน้อยหรือว่าฟันข้างหลังคนไข้ก็ตอบมาว่าฟันบนครับไม่ใช่ฟันบนฟันล่างไม่เกี่ยวแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าฟันซี่หน้าคือฟันซี่หน้ามันจะมีรากเดียวก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลงถ้าฟันซี่ ถัดมาที่เป็นฟันกรามน้อยนะคะก็คืออยู่ในช่วงเนี้ย ประมาณซี่ที่4ซี่ที่5จากตรงกลางนะคะ ก็อาจจะราคาอาจจะค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นหน่อยเพราะว่ามันจะมี2รากนะแล้วก็ ฟันซี่สุดท้ายนะก็จะมีหลายรากอันนี้ก็แบบว่าค่าใช้จ่ายสูงสุดส่วนถ้าเป็นซี่8หรืออะไรอย่างนี้นะน่าจะแบบว่าน่าจะใกล้เคียงกับฟันกรามแต่ว่าซี่8รักษารากฟันนี่ลำบากมากเพราะว่า ฟันมันจะเป็น variation เยอะๆมันไม่รู้จะมีกี่ราก มันแบบว่า คาดเดาและทำนายผลมันคาดเดายากนิดนึงว่ามัน นะซี่ที่8ซี่สุดท้ายนี่แหละ ก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่รักษารากฟันกันนะซี่สุดท้ายเนี่ยส่งถอนนะจะแบบเยอะเกินไปทำไม ถ้าผุก็ส่งถอนเลยเพราะบอกว่าส่วนใหญ่มักไปขึ้นในช่องปากแล้วก็ใช้งานไม่ค่อยได้อยู่แล้วขนาดคนจะจัดฟันนะยังจะดึงซี่8มาแทนนะปักรากเทียมง่ายกว่า ต้องมานั่งรักษารากฟันอะไรอย่างนี้เลย ใครที่คิดจะเก็บซี่8ไว้ก็แบบว่าจะต้องเป็นเคสเฉพาะจริงๆนั่นเองจ้ะทุกคน เอาละ โอเคกำลังจะเข้าเรื่อง การรักษารากฟัน ทำไมยังไม่ไปถึงไหน งานรักษารากฟันจะทุกคนไปแล้ว มาดูซิว่า บางคนนะยังสับสนกันระหว่างการรักษารากฟันกับรากฟันเทียมอยู่เลยนะซึ่ง หมอเก๋เชื่อว่าเมื่อ20 ปีที่แล้วที่หมอเก๋จบจากต่างประเทศมาใหม่ๆนะคนก็อาจจะงงเฮ้ยฉันจะบอกว่าให้ทำรากฟันเทียมเขาบอกว่าฉันทำรากฟันมาแล้วแต่ปรากฏว่าถามว่า ทำรากฟันมาแล้วราคาประมาณเท่าไหร่คะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นหลักหมื่นอะไรอย่างนี้นะหลักแบบว่าไม่ถึงหมื่นหรือว่าหมื่นนิดๆอะไรอย่างนี้นะฟันธงไปได้เลยว่าน่าจะเป็นรักษารากฟันค่ะเพราะว่าเขาจะสับสนกัน นะเพราะฉะนั้นหมอเก๋บอกว่าหมอเก๋เป็นเฉพาะทางทางด้านฟันปลอมและรากเทียมนะบางคนก็จะมาถามหารักษารากฟันกับหมอเก๋บ่อยเลยนะจะมาถามหารักษารากฟันกับหมอเก๋ แต่ว่าจริงๆก็คืออาจจะเป็นกับคนอาจจะเป็นหมอที่ส่งมาก็ได้นะว่าโอเคฟันซี่นี้ลองมาดูซิว่าถอนแล้วรักษารากเทียม ถอนแล้วใส่รากเทียมนะคนไข้จะโอเคไหมหรือต้องพยายามรักษารากฟันเพราะ รักษารากฟันไปก่อนแล้วค่อยมาทำครอบฟันซึ่งเคสนี้ที่คนไข้มาปรึกษาหมอเก๋ว่าจะทำรักษารากฟันนะ ที่เข้าใจผิดไปหนึ่งตุ้มแล้วก็คือ ฟันกรามบนครับถามว่าฟันกรามซี่ไหนคะ ฟันหน้าฟัน กรามน้อยหรือฟันกรามหลังฟันกรามบนครับ ตอบไม่ตรงคำถามถูกไหม บนล่างไม่เกี่ยวมันเกี่ยวแต่ว่า อ๋อ มันจะเกี่ยวตรงที่ถ้าคลินิกใด ที่คิดเป็นรากไม่ใช่คิดเป็นซี่นะ อาจจะเกี่ยวเพราะว่า ฟันกรามล่างอาจจะมี 2-4 รากฟันกรามบนอาจจะมี 2-3 ราก อะไรอย่างนี้นะจำนวนรากต่างกันถ้าเขาคิดเป็นรากนะ โอเคฟันกรามบนกับฟันกรามล่างราคาแตกต่างกันแต่ถ้า ที่คลินิกหมอเก๋คิดเป็นซี่คิดเป็นฟันหน้าฟันกรามน้อยแล้วก็ฟันกรามหลังไม่ได้คิดบนล่างจะทุกคนโอเคปะ <laughs> หากใครที่คิดราคาเป็นรากราคาแตกต่างกันสำหรับฟันกรามบนหรือฟันกรามล่างอะไรอย่างนี้นะ มี ไม่ใช่ <laughs> แต่ไม่ใช่หมอเก๋นะ ก็จะบอกให้ฟัง การรักษารากฟันและการ เตรียมตัว ลองมารู้จักการรักษารากฟันและการเตรียมตัวกันนะคะทุกคน ดูซิว่าวันนี้ยาวไหม10บอกว่า 10:30 จะเสร็จจะไปธุระแล้วจะไปทำภารกิจแล้วยังไม่เสร็จเลยมัวแต่โม้ พร้อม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  ส่งเสียงเชียร์กันอีกทีเลย ตั้งสติแล้วก็รอรับฟังกันอย่างยาวๆเลยนะคะ Root Canal Treatment นะ Root Canal Treatment นะ นี่คือการรักษารากฟัน ถ้ารากเทียมมันคือ implant นะคะ อันนี้คือ Root Canal Treatment เนี่ยคือการรักษารากฟันค่ะทุกคน การรักษารากฟันเป็นการหยุดยั้งการติดเชื้อในโพรงประสาทรวมทั้งการทำความสะอาดโพรงฟันและคลองรากฟันให้ปราศจากเชื้อโรค แล้วก็อุดคลองรากฟันด้วยวัสดุ อุดคลองรากฟันทำให้ฟันสามารถใช้งานได้ตามปกติดังนั้น หลังจากที่รักษาคลองรากฟันแล้วก็ควรพิจารณาทำเดือย แล้วก็ครอบฟันเพื่อคงความแข็งแกร่งให้กับฟันที่รักษารากแล้วนั่นเองค่ะ ลักษณะของฟันที่จะต้องรักษารากฟัน ครับหนึ่ง เขาลืมแมทอด ไหน ของเขาไป ลักษณะของฟันที่จะต้องรักษารากฟันนะคะทุกคน ข้อแรก ฟันผุที่ลึกมากจนทะลุโพรงประสาทฟัน ข้อ 2 ฟันที่มีการเปลี่ยนแปลงสีไปจากเดิมที่เกิดจากฟันตาย ข้อ 3 คือฟันที่ได้รับอุบัติเหตุ เช่น ฟันหักฟันหลุดออกจากเบ้าฟันกรณีที่ผลสำเร็จในการรักษาต่ำทันตแพทย์ก็อาจจะแนะนำให้ถอนฟันนะคะ ข้อ 4 กรณีที่แก้ไขแนวฟันที่ทำร่วมกับการครอบฟันค่ะ ไปดูกรณีผลสำเร็จในการรักษาต่ำทันตแพทย์อาจจะแนะนำให้ถอนฟัน แต่ถ้าผู้ป่วยยืนยันที่จะรักษาก็ต้องรับความเสี่ยงในการที่มันอาจจะไม่สำเร็จ เปอร์เซ็นต์ในความสำเร็จอาจจะต่ำนะคะ ถ้าคนไข้ยินดียินยอมก็ อาจจะลองทำไปให้ได้ ก็มีการเซ็นกันไว้เรียบร้อยนะคะ แต่บางคนก็แบบว่าพูดไม่รู้เรื่องก็มีก็บอกว่า ให้ถอนไปจะดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ มีหลายแบบ ข้อดีของการรักษารากฟันนะคะ ข้อแรกเลย สามารถเก็บฟันไว้ใช้งานได้อย่างน้อย 5-10 ปี โดยที่ไม่ต้องถอนฟัน ข้อ 2 คืออาการปวดหรือบวมจากการรักษาน้อยกว่าการถอนฟัน ข้อ 3 คือสามารถรักษารูปร่างสันเหงือกไว้ได้ค่ะ เราจะต้องดำเนินกันไปอย่างรวดเร็วแล้วนะคะจะทะเลถลายมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวก็เลยจะไม่จบสักที บางทีนะ พูดไปพารากราฟหนึ่งแล้วก็เล่านู่นเล่านี่ยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นจบ1 ชั่วโมงโอ้ยยังไม่ไปถึงไหนเลยเนื้อหาของเราเหมือนเวลาที่แบบว่า <laughs> สอนเราเรื่อยเปื่อยไง เรานู่นเรานี่ไปเรื่อยๆนะ จบไม่ลง <laughs> เนื้อหาที่แบบว่าตั้งใจมาอีกเพียบอะไรอย่างนี้นะอ่ะหมอขอบอกเกตตั้งใจไปนิดนึงปัจจัยเสี่ยงของการรักษารากฟันนะคะข้อ1อาจมีโอกาสแพ้ยาชาข้อ2หลังรักษาผู้ป่วยอาจจะมีการเจ็บปวดบ้างให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทันตแพทย์ข้อ3อาจจะพบอาการติดเชื้อหลังการรักษาได้ถ้าติดเชื้อรุนแรงก็อาจจะต้องถอนฟันออกนะคะข้อ4กรณีรักษาฟันที่อยู่บริเวณฟันกรามน้อยบนหรือฟันกรามบนอาจจะพบทะลุโพรงประสาทแม็กซิล่าได้ข้อ5คืออาจจะพบอาการชาริมฝีปากล่างได้ในกรณีการรักษาอยู่ใกล้เส้นประสาทโดยจะสังเกตได้หลังจากรักษาไป 4-5 ชั่วโมงอาการดังกล่าวจะค่อยๆดีขึ้นใน 3-6 เดือนข้อ6ในบางกรณีอาจจะมีโอกาสที่น้ำยาเคมีที่ใช้รักษาโครงรากอาจจะไหลลงสู่ปลายรากทำลายเนื้อเยื่อข้างเคียงอาจเกิดอาการบวมได้หรือผู้ป่วยอาจจะแพ้สารเคมีดังกล่าวซึ่งโอกาสพบได้น้อยมาก ปัจจัยเสี่ยงของการรักษารากฟันพวกนี้นะคะบางครั้งทันตแพทย์อาจจะไม่สามารถอธิบายออกมาได้ทั้งหมดนะเพราะว่ามันเป็นส่วนน้อยนะคะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของการรักษาทางทันตกรรมนะคะถ้าหากว่าเกิดมีโอกาสแบบเกิดความเสี่ยงอะไรแบบนี้ขึ้นมานะซึ่งเป็นแบบว่าความเสี่ยงพื้นฐานซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ถึงกับว่า โอ้ไป อธิบายให้ทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า นะใน เป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปละกันในเรื่องของความเสี่ยงทางทันตกรรมซึ่งคนไข้สามารถที่จะหาดูได้ทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าถ้าบอกว่าคนไข้กำลังจะรักษารากฟันนะคะมันจะมีความเสี่ยงอะไรนี้ยาวเหยียดเลยนะคนไข้ตกใจไม่รักษาไม่ทำการรักษาเลยทั้งที่ความเสี่ยงอะไรต่างๆมันโอกาสมันก็จะมีเพียงแค่นิดเดียวมันเทียบกับเปอร์เซ็นต์กับความสำเร็จอะไรอย่างนี้นะมันก็แตกต่างกันเยอะนั่นเองค่ะก็บางครั้งบางคราวเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง บอกกล่าวอะไรไปได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่หมอเก๋ก็จะบอกเอา ความสำเร็จในการรักษาคือดูว่าน่าจะทำได้นะประมาณนั้น หรือว่าดูว่าก็ นะ อาจจะ 50-50 ถ้าดูว่ามันจะอาจจะน่าจะลังเลสงสัยเราก็มีขั้นตอนมาตรฐานในการรักษาในการทำงานตามหลักวิชาการนั่นเองค่ะ คำแนะนำภายหลังจากการรักษาคลองรากฟันข้อ 1 ควรรับประทานอาหารอ่อนๆในระยะ 1-2 วันหลังการรักษาข้อ 2 ควรรับประทานยาให้ครบตามที่ทันตแพทย์แนะนำข้อ 3 ควรดูแลรักษาสุขภาพช่องปากให้สะอาดอยู่เสมอข้อ 4 ผู้ป่วยควรติดตามผลการรักษาเป็นระยะทุก 6 เดือนถ้าผลการรักษาล้มเหลวกรณีนี้ควรจะถอนฟันซี่นั้นออกแล้วใส่เครื่องมือกันฟันล้มแทนข้อ 5 ฟันที่รักษารากฟันเสร็จแล้วจะเปราะแตกง่ายไม่ควรใช้บดเคี้ยวอาหารที่แข็งและเหนียวถึงแม้จะใส่เดือยและทำครอบฟันแล้วก็ตามอันนี้ก็คือบทสรุปในเรื่องของการรักษารากฟันจบแล้วนะหมอเก๋ไม่ได้ยืดเยื้ออะไรมากมายนะคะจบภายในเวลา 11:31 นาฬิกานะคะทุกคนขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเคาะจอเคาะใจแล้วก็คนที่เป็นคนใหม่กดติดตามหมอเก๋ไว้รวมทั้งกดติดตามหมอเก๋ยูส1ด้วยนี่เป็นหมอเก๋ยูส2นะคะทุกคน พร้อมแล้ว เราไปได้หรือยัง ใครมีคำถามนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแจ้งมาว่าอยากฟังเรื่องอะไรต่อจะได้จุดเป็นประเด็นเพราะจริงๆแล้วก็คือหมอเก๋นะพูดมาแล้ว เรื่องนี้เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพฟันนี้ก็พูดมาแล้วทุกเรื่องแหละก็วนๆกันไปนะก็วนๆกันไปแล้วก็ถ้าเป็นอัปเดตก็จะเป็นเรื่องของเคสใหม่ๆหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาจากการทำงานจากประสบการณ์ 20 ปีก็จะค่อยๆนำมาแทรกด้วยทางนู้นทางนี้แต่ในเรื่องของคอความรู้นะน่าจะวนมาครบทุกเรื่องแล้วมั้งนะในเรื่องราวของการทำฟัน หมอเก๋ไม่ได้ที่เอามาพูดในไลฟ์นะคะจะเป็นการดูแลสุขภาพฟันทั่วๆไปในทุกๆด้านไม่ได้เฉพาะทางในด้านของครอบฟัน หรือว่ารากเทียมหรือว่าทันตกรรมเพื่อความสวยงามที่หมอเก๋เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะก็นะในเรื่องนี้ก็เอามาพูดเยอะหน่อยอาจจะพูดเป็นส่วนมากหน่อยแต่โดยทั่วไปก็ ฟันน้ำนมหมอเก๋ยังเอามาให้ความรู้เลยนะก็ถือว่านะในกลุ่ม FC ของเรานะอาจจะได้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเด็กในเรื่องของผู้สูงอายุถึงแม้ว่าหมอเก๋จะไม่ได้เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการทำฟันเด็กวันก่อนพูดถึงเรื่องฟันน้ำนมนะแล้วก็ คนไข้เด็กก็โทรมาเลยทีเดียวนะ คือพ่อแม่ไม่ใช่คนไข้ คนไข้เด็กก็จะโทรมาว่าจะให้ทำเรื่องฟันน้ำนมอะไรนะบอกว่า ให้ความรู้แล้วก็สามารถให้คำแนะนำได้ในฐานะที่เป็นทันตแพทย์นั่นเองค่ะโอเคพร้อมแล้ว ตอนนี้คนก็เข้าเยอะเห็นหน้าหมอเก๋เห็นไหมแป๊บเดียวแล้ว411นะล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วรวดเร็วมาก มันต้องอยู่ช่องนี้จริงๆแล้วละมั้งเพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆ ในตะกร้ามีสินค้าสุขภาพมากมายเข้าไปดูกันได้นะในตะกร้าเราจะมีสินค้าสุขภาพมากมายลองเข้าไปดูกัน เดี๋ยวนะลองดูซิว่า ถ้าหมอเก๋จะ ทดสอบว่า วันนี้ ลองดูไซเลียมฮัสสักหนึ่งตัว เปิดดูไซเลียมฮัสสักหนึ่งตัวอันที่หมอเก๋แนะนำในวันนี้ก็คือตัวนี้นี่ที่ปักหมุดเอาไว้นะ ไซเลียมฮัส ช่วยในการ ดีท็อกซ์ขจัด สารพิษในลำไส้ ใครที่รู้สึกว่าเราได้รับ สารอาหารได้ไม่ครบถ้วนนะก็คืออาจจะมีตะกันหรือว่ามีอะไรอยู่ในลำไส้หมอเก๋ก็เลยใช้ตัวนี้ก็เลยแนะนำวิธีรับประทานค่ะแล้วก็ทำให้อิ่มก่อนอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกันมัน เป็น ที่สำคัญคือมันเป็น plant based คือผลิตมาจากพืชนะเป็นพืชนั่นเอง แล้วก็นี่ค่ะ ใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชาแล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำเราก็รอให้เขาแบบว่าพองๆตัวเป็นวุ้นๆนิดหนึ่งเสร็จแล้วนะเราก็รับทานก่อนอาหารนะก็ช่วยให้ ทานอาหารได้น้อยลงนะช่วยให้อิ่มได้ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนั้นก็ ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายของร่างกายด้วย ไม่เลยนะ ใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยให้มันฟูๆนิดนึงนะก็จะแบบว่า คือหมอเก๋ไม่ชอบปล่อยให้มันฟูเยอะเราก็จะรีบทานเพราะว่า บางคนบอกว่า ไม่อยากให้ฟูเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะทานยากหมอเก๋ชอบให้มันฟูนิดเดียว มันจะได้แบบว่าไม่เยอะ แล้วก็ดื่มได้เลยก่อนอาหารนะคะทุกคน อันนี้นะ ถ้าใส่หญ้าหวานลงไปนิดนึงนะออกหวานๆหอมๆนะจะอร่อยเลยมันจะมีแบบว่าเหมือนมี texture นึกถึงเวลาทานพวกอะไรนะน้ำใบบัวน้ำว่านหางจระเข้อะไรอย่างงี้นะมันจะมี texture อันเนี้ยมันก็จะแบบมี texture แต่ว่า มันจะช่วยในเรื่องของลำไส้ ดีท็อกซ์ลำไส้ได้ด้วย ก็ วันนี้ก็ขอลาไปสำหรับวันนี้นะคะทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวต้องไป